จากอดีตถึงปัจจุบันเก็บภาพรวมแล้วมาฝากพี่น้องกันทุกคนนะครับผู้ชมครับนี่ครับเป็นภาพที่ผมถ่ายเก็บไว้ตั้งแต่ตอนสมัยที่เขาเล็กๆนะครับอันนี้ไม่ได้ปลูกนะครับเขาขึ้นเองนะครับนี่คือผักกาดหอมนะครับผู้ชมนะครับและก็ในกระถางนะครับกระถางก็จะเป็นพริกสีคุณผู้ชมนะครับเห็นไหมครับลูกเขียวๆนะครับผมก็ถ่ายเก็บไว้เพื่อเฝ้ารอดูการเจริญเติบโตของเขาและจะได้นำคลิปความภาพสวยๆมาฝากคุณผู้ชมนะครับตอนนี้ก็พริกสีกำลังเขียวๆอยู่นะครับแล้วก็ผักกาดขาวเนี่ยนะครับมาเจอครั้งแรกทีแรกนะครับต้นเล็กๆผมก็ถ่ายไว้อยู่นะครับแล้วถ่ายไปถ่ายมาเก็บไปเก็บมานะครับเปลี่ยน memory ไปก็ไม่รู้ไปทิ้งไว้ไหนแล้วนะครับนี่แหละครับแต่ก็มีเท่าที่มีนะครับนำมาฝากเท่าที่ยังเหลือคุณผู้ชมนะครับผักกาดก็งามๆกันเลยไม่ได้ปลูกของที่มันขึ้นเองมันจะงามและเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมแอบคิดอยู่คนเดียวมาตลอดนะครับอะไรที่เราปลูกอะไรที่เราตั้งใจอยากจะดูแลให้เขางามๆส่วนมากเขาจะไม่งามนะครับไม่รู้จะอะไรไหนจะเพี้ยไหนจะอะไรลงนะครับแต่อะไรที่เขาขึ้นเองนะครับและปล่อยให้เทวดาเลี้ยงนะคุณผู้ชมนะครับเขาจะเจริญงอกงามไม่มีอะไรมารบกวนไม่มีเพี้ยไม่มีอะไรมาลงคุณผู้ชมนะครับตอนนี้พริกสีก็เริ่มแก่เริ่มเหลืองๆมานิดนึงแล้วคุณผู้ชมนะครับระยะเวลาผ่านไปคุณผู้ชมนะครับนี่งามกันเลยทีเดียวพริกสีก็สุกเก็บไปแล้วนะครับและวันนี้นะครับผักกาดหอมก็ออกดอกแล้วครับคุณผู้ชม